วันนี้มาพบกันวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงกว่านะ เรามาดูกันหน่อยว่า เหรียญ นี้เป็นยังไงบ้าง ก็อยู่ที่3.8 ล้านนะ ก็ไม่ได้ขึ้นทำ new high ไม่ได้ขึ้นอะไรอ่ะ ก็3.8 ล้านนะ แต่เหรียญที่ซื้อไปล่าสุดอ่ะก็คือ CHZ อ่ะ ก็กำไร1,000นะ ส่วน Sushi Swap อ่ะ ก็ขาดทุน5,000กว่าๆนะ ก็ยังไม่มีนัยยะอะไร แล้วก็เหรียญ ICP ที่ซื้อไปก็เหมือนจะกำไรนิดนึงนะ หลักร้อยอ่ะ เพราะว่าจำได้ว่าซื้อไป3รอบ รอบละรอบหนึ่ง2,000กว่า รอบหนึ่ง2,000หน่อยๆอีกรอบหนึ่ง2,000หน่อยๆ แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็1,000นะ ก็ถือว่าเท่าทุนแล้วกัน ถือว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีผลอะไรมากว่ามันจะขึ้นหรือจะลงเยอะอะไรนะ เหรียญที่เพิ่งซื้อไป3เหรียญนะ ก็ แล้ววันนี้จะพูดมีอยากจะตอบถามแบบ อยากตอบประเด็นในเรื่องของว่ามีคนคอมเมนต์มาในเรื่องของว่า เทรดบิตคอยอ่ะ เทรดเหรียญอ่ะแล้วจะเสียภาษีไหม สำหรับแอดมินอ่ะแอดมินอ่ะไม่เสียนะ เพราะว่าแอดมินอ่ะจะขายออก P2P อะไรเงี้ยออก P2P เวลาคือมันอยู่ที่ว่าจะเสียภาษีหรือไม่เสียมันอยู่ที่ว่าเราเวลาเราขายแล้วถอนเงินออกมาเราถอนเงินจากทางไหนอ่ะ ถ้าถอนเงินออกมาแล้วมีหลักฐานอ่ะ อย่างเช่นถอนเงินโอนเงินมาโบรกไทยอ่ะแล้วถอนอ่ะก็อาจจะต้องเสียภาษีนะ มีติดเสียภาษีเพราะว่ามันเหมือนเป็นรายได้แล้วก็ต้นทุนเป็นศูนย์ด้วยต้นทุนไม่มีอ่ะมันโอนมาเขาก็อาจจะถ้าเกิดในกรณีที่สรรพากรเขาตีมูลค่าเขาอาจจะตีค่าว่าต้นทุนเราเป็นศูนย์เนี่ย <laughs> เราก็อาจจะต้องเสียหมดเสียสมมติเราโอนมาล้านหนึ่งอาจจะเสีย10%เลยนะอะไรเงี้ย ก็ต้องบริหารดีๆแล้วกันเรื่องภาษีแต่สำหรับแอดมินอ่ะใช้ช่องทาง P2P มันพูดยากอ่ะจะคือถอนออกมา แอดมินก็คงไม่ได้ถอน สมมติจะถอนล้านหนึ่งอ่ะคงไม่ได้ถอนทีเดียวอ่ะคงจะถอนแบบ100,000อ่ะแล้วอีก 2-3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งมาอีกถอนหนึ่งคือแอดมินอ่ะรอได้ไง <laughs> แอดมินไม่ได้จำเป็นว่าต้องถอนเร็วแต่ถ้าจะใช้เงินก็ใช้เงินกู้ไปก่อนอะไรเงี้ยกู้จาก ธนาคารหรือจากอะไรอ่ะจากหุ้นอะไรเงี้ย ก็เลย มีแอดมินก็เลยแบบเหมือนกับว่า มีประวิงเวลามีรายได้ไง แล้วก็มันเลยทำให้เขาจับไม่ได้ถอนมาเป็นก้อนใหญ่อ่ะ นั่นแหละ <laughs> แล้วบางทีก็อาจจะถอนคนละบัญชีกันด้วยแบบสมมติถอนออกมาบัญชีนี้เดี๋ยวไปเปิดบัญชีใหม่แล้วถอนอีกอันนึงมันจับยากอ่ะมันเหมือนกับว่ามันมีทางที่แบบ ที่ทำให้สรรพากรมันจับได้ถ้าเกิดใช้ P2P นะผมว่า ไม่ต้องเสีย แต่ก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันพูดถึงตอนนี้ยังไม่ได้ถอนไงอนาคตเดี๋ยวเขาจะมีกฎหมายอะไรมันเปลี่ยนแปลงไปมันก็ไม่แน่นอนนะแต่ตอนเนี้ยเขาจะตรวจสอบยากถ้าเกิดเราถอนผ่าน P2P แต่ถอนผ่านช่องทางอื่นก็โอนอะไรเงี้ยบางทีมันตรวจมันก็ต้องระวังไว้นะ คือ ตอบเรื่องของภาษีนะว่ามันอยู่ที่ว่าเราถอนทางไหนอะถ้าถอนทางที่มาโบรกไทยแล้วก็มีบันทึกอะบันทึกธุรกรรมอะก็อันนั้นอาจจะโดนได้นะ ตอนนี้ก็ขอขายก่อนแล้วกันนี่เหรียญ spot นะเนี่ยเหรียญ NEAR มันมีตั้ง500กว่าบาทแล้วเนี่ยขาย NEAR ก่อนนะตอนเนี้ย ขายก่อนเนี่ย market ขายเสร็จแล้วก็ไปซื้อ Dog อยากซื้อ Dog อะซื้อเหรียญหมาเนี่ย เหรียญหมาอยู่ไหนนี่เหรียญหมามันทำ6%นะเนี่ยนี่ว่ามันไม่ค่อยลงนะ <laughs> มันถือว่าลงน้อยนะดูดิมันลงมานิดเดียวจึ๊กเดียวนี่กราฟรายเดือนนะ กราฟรายเดือนอ่ะมันไม่ค่อยลงนะเหรียญหมาเห็นไหมบอกแล้วเหรียญมีมันก็ไม่ได้ว่าจะแย่มันก็ซื้อได้ เนี่ยพิสูจน์เลยเห็นไหมเหรียญหมา ซื้อแล้วโอ้พูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้ซื้อ แล้วก็ deposit เอ้ย เนี่ย deposit เอาแค่ flexible ก็พอนะเพราะว่า จะคือ flexible อ่ะถ้าคือแอดมินฝากแค่2อย่าง flexible กับ locking stake อะไรเงี้ย2อย่างพอเพราะว่าเอาที่มันปลอดภัย อย่างอื่นอ่ะอย่าไปเล่นเลยแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเลยนะ แต่ก่อนมี liquid farm อะไรไหมอันนั้นอ่ะไม่คุ้ม คำนวณก็ไม่คุ้ม ไม่คุ้มยังไงเดี๋ยวมันต้องทำเป็นคลิปแยกอ่ะอันนี้ก็คือ แค่บอกคร่าวๆนะแอดมินอ่ะก็คือจะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้ยไม่ได้ฝาก <laughs> โอ้พูดเพลินไม่ได้ฝากจะขายจะขายเนี่ยขาย ขายขายแล้วเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็ไปซื้อเหรียญ A พายนะ A พายนี่เหรียญมัน เหรียญมันก็ไม่ได้ขึ้นนะ เนี่ย A พายเหรียญมันน่าผิดหวังมากเลยไม่ค่อยได้ขึ้นอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ มันจะขึ้นตอนไหนเราก็ไม่เป็นไรหรอกบางทีมันอยู่มันจะมานะอย่างกาล่า ก็ไม่ค่อยลงนะบอกเลยนะเดี๋ยวให้ดู ฝากก่อนไอ้ตัวนี้ได้ 10% ด้วยคือมันไม่ขึ้นไม่เป็นไรเพราะได้ดอกเบี้ยก็เอาดอกเบี้ยมัน เพราะตัวนี้มันได้ดอกเบี้ย 10% ก็เยอะอยู่ก็ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรแต่เหรียญมันเสี่ยงอยู่นะเห็นป่ะมันไม่กดอย่างเงี้ย แต่พอเหรียญพวกเนี้ยบางทีอยู่วันดีคืนดีมันจะขึ้นแล้วขึ้นเยอะเลยนะ อย่าไปดูถูกมันนะเหรียญพวกเนี้ย ฝากเรียบร้อยแล้วก็กินดอกเบี้ยไป รอแต่ถามว่าเหรียญดอกเบี้ยเยอะๆแล้วก็ขึ้นเยอะมีไหมมีเหรียญโซ ดอกเบี้ยเดี๋ยวให้ดู ดอกเบี้ย 8% เลยเห็นไหมแอดมินฝากได้ 8% มาตลอดอ่ะ <laughs> ไม่ได้แม่งก็ขึ้นเยอะอีก แต่ว่าแอดมินก็ไม่ได้เวลาได้ดอกเบี้ยมันมานะแอดมินเอาไปซื้อเหรียญอื่นนะ เนี่ยเห็นไหมเหรียญโซ ขายเหรียญโซแล้วไปซื้อเหรียญอื่น <laughs> เออ เห็นไหมบอกแล้วมันไม่แน่ไม่นอน หัวใจสำคัญมันมีเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกตอนนี้ก็6 นาทีแล้ว เราก็พูดถึงเรื่องภาษีจบแล้ว อันนี้ก็คือไม่ได้มีเรื่องสำคัญอะไรแล้ว แล้วก็มาดู Launchpool Launchpad เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีนะ เนี่ยยังไม่มียังไม่มี ถ้ามีก็ดีใจมากเลย ขายแล้วมาซื้อเหรียญอื่น ดีมาก ก็เหรียญ ICP เนี่ยก็ได้จาก Launchpool Launchpad เนี่ยแหละ ได้มา5,000เนี่ย <laughs> กลายเป็น5,000เรียกว่าไม่มีต้นทุนนะ เหรียญ ICP เนี่ย ก็คือเป็นศูนย์ โอเค แค่นี้แหละ ตัดคลิปก่อน